คำสารภาพของผู้สูงวัยที่ไม่มีใครฟัง คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองกำลังพูดอยู่คนเดียว แม้จะมีคนรอบข้างอยู่เต็มบ้าน บางครั้ง ความเงียบที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่เสียงที่ไม่มีใครพูดตอบ แต่คือเสียงในใจที่ไม่มีใครรับฟัง ผู้สูงวัยหลายคนอาจมีบ้าน มีลูกหลาน มีข้าวกินครบสามมื้อ มียาไว้ดูแลสุขภาพครบทุกเวลา แต่กลับไม่มีใครสักคนที่นั่งฟังอย่างตั้งใจว่า วันนี้คุณคิดอะไร รู้สึกอย่างไร หรืออยากพูดอะไรกับใครสักคนที่ไม่รีบเร่งจากไป เมื่ออายุมากขึ้น คนรอบข้างอาจเริ่มคิดว่า พ่อแม่ไม่ต้องพูดมากก็ได้ แค่ดูแลท่านให้พอเพียงก็พอแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ผู้สูงวัยโหยหามากที่สุด อาจไม่ใช่ของของ ไม่ใช่การดูแลอย่างดี แต่เป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับให้หัวใจได้พูดบ้าง พูดถึงความเหงา ความฝันที่ยังจาง ความกลัวในวัยชรา ความห่วงใยที่ไม่มีใครฟัง มีคำพูดหนึ่งที่ว่า ความเหงาไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่คือการไม่มีใครฟัง เมื่อเราอยากพูด คำสารภาพที่กำลังจะเล่าในบทความนี้ อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่อาจเป็นเรื่องที่ผู้สูงวัยเก็บไว้เงียบๆในใจมานาน บางคนไม่เคยได้เล่าให้ใครฟัง บางคนกลัวว่าถ้าพูดไปจะกลายเป็นภาระ บางคนเพียงแค่อยากให้มีคนมานั่งข้างๆ และพูดว่า เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม บทความนี้ไม่เพียงเป็นตัวแทนเสียงของผู้สูงวัย แต่ยังเป็นการชวนลูกหลานทุกคนให้หันกลับมาฟังอย่างแท้จริง เพราะบางครั้งสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ แต่อยู่ในสายตาและหัวใจของคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเราทุกวัน แค่ไม่ได้พูด ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรจะพูด คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลามีวงสนทนาในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นช่วงกินข้าว ช่วงดูทีวี หรือเวลาไปเที่ยว ผู้สูงวัยในบ้านมักนั่งฟังเงียบๆ ยิ้มบางๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความเห็น หลายคนอาจคิดว่า พ่อกับแม่เงียบเพราะไม่รู้เรื่อง ยายเงียบเพราะเรื่องสมัยนี้คงไม่เข้าใจ เขาคงไม่อยากพูดหรอก ปล่อยปล่อยไปเถอะ แต่ความเป็นจริงอาจตรงกันข้าม คนที่นั่งเงียบที่สุด บางครั้งอาจเป็นคนที่อยากพูดที่สุด เพียงแต่พูดไปก็ไม่มีใครฟัง พูดไปก็ถูกแทรกกลางประโยค พูดไปก็มีคนขำเบาๆว่า เรื่องเดิมอีกแล้ว พูดไปก็รู้สึกว่าคำพูดเราคงไม่มีค่าอีกต่อไป ผู้สูงวัยหลายคนเติบโตมาในยุคที่ต้องฟัง ต้องอดทน และต้องเก็บความรู้สึกไว้ในใจ เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ จึงไม่ถนัดจะบอกความต้องการของตัวเอง ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรในใจ แต่เพราะเคยชินกับการถูกละเลยมานาน พอพูดแล้วไม่มีใครสนใจ จึงค่อยๆหยุดพูด และเมื่อหยุดพูด คนรอบข้างก็ยิ่งเชื่อว่าท่านไม่อยากพูดอยู่แล้ว แต่นั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างน่าเศร้า ในวัยที่มีประสบการณ์มากที่สุดในบ้าน คนที่เคยล้ม เคยผิดหวัง เคยประสบความสำเร็จ เคยมีความฝัน เคยสร้างครอบครัว เคยผ่านวิกฤตเศรษฐกิจ เคยเลี้ยงดูลูกหลานมาด้วยมือ แต่วันนี้กลับไม่มีใครถาม ไม่มีใครชวนคุย ไม่มีใครตั้งใจฟัง มันเหมือนกับว่าประสบการณ์ทั้งชีวิตที่เคยมีค่า กลับกลายเป็นเพียงความทรงจำเงียบๆที่ถูกเก็บไว้ใต้พรม และคำว่า เดี๋ยวหนูจัดการเอง ที่ฟังดูเหมือนการช่วยเหลือ ก็อาจกลายเป็นคำพูดที่ทำให้ท่านรู้สึกว่า เราไม่จำเป็นแล้ว สิ่งที่ผู้สูงวัยอยากพูด แต่ไม่เคยมีใครถาม บางทีแค่คำถามง่ายๆอย่าง พ่อครับ เมื่อก่อนพ่อเคยฝันอยากเป็นอะไรหรอ แม่ครับ มีอะไรที่แม่ยังอยากทำอยู่ไหม ตายายเคยเสียใจอะไรมากที่สุดในชีวิต คำถามเหล่านี้อาจเปลี่ยนบรรยากาศเงียบเหงาให้กลายเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดของวัน และอาจเปลี่ยนรอยยิ้มจางๆ ให้กลายเป็นแววตาที่เป็นประกายอีกครั้ง เพราะทุกคนล้วนต้องการพื้นที่ให้เสียงของตนมีค่า ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม ผู้สูงวัย อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ลองเขียน ลองเล่า ลองพูด แม้จะยังไม่มีใครฟังในตอนแรก แต่อย่าปล่อยให้เสียงในใจคุณดับลงไป โดยไม่มีโอกาสได้ออกมา ลูกหลาน ก็รับฟังไว้ใจ ไม่ใช่แค่พยักหน้าให้จบๆ แต่คือการมองตา ตั้งใจ และเปิดใจให้กับเรื่องราวของผู้มีพระคุณ ที่เคยปกป้องเรามาตลอดชีวิต เพราะแค่ไม่ได้พูด ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรจะพูด และแค่คุณฟัง อาจเปลี่ยนใจที่เคยเงียบให้กลับมาสดใสได้อีกครั้ง
ทำไมถึงรู้สึกโดดเดี่ยวทั้งที่อยู่ในบ้านเดียวกัน คุณเคยไหม อยู่ในบ้านหลังเดิมที่เคยอบอุ่น โต๊ะอาหารตัวเดิม เก้าอี้ตัวเดิม กลิ่นกับข้าวฝีมือแม่ยังลอยอวนอยู่ในความทรงจำ แต่ในวันนี้ โต๊ะนั้นเงียบกว่าที่เคย แม้จะมีคนเดินไปมา มีเสียงโทรศัพท์ มีเสียงทีวี แต่กลับรู้สึกเหมือนเราไม่มีตัวตนอยู่ในห้องนั้น บ้านที่เคยเต็มด้วยเสียงหัวเราะ เหลือเพียงความเงียบ สมัยก่อน บ้านคือที่ที่เราได้ยินเสียงเรียกจากพ่อ เสียงแม่ทำครัว เสียงลูกหลานเล่นกัน วิ่งหัวเราะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เด็กๆโตขึ้น ชีวิตเร่งรีบขึ้น เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่บทสนทนา และสุดท้าย ความเงียบก็เริ่มคืบคลานเข้ามาโดยไม่มีใครรู้ตัว ผู้สูงอายุหลายคนไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะไม่มีใครอยู่ แต่โดดเดี่ยว เพราะไม่มีใครอยู่ด้วยใจ ลองนึกภาพดูสิคะ อยู่ในบ้านเดียวกัน แต่ไม่มีใครถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่มีใครมานั่งคุยว่าเมื่อคืนฝันอะไรหรือเปล่า ทุกคนต่างจับจ้องที่หน้าจอ ไม่ใช่หน้ากันและกัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ ความเหงาแบบเงียบๆ ที่ค่อยๆ กัดกินหัวใจคนแก่ให้เปราะบางลงทุกวัน แค่ได้ถูกเห็นก็เหมือนได้หายใจอีกครั้ง ผู้สูงอายุบางคนตื่นตั้งแต่ตีห้า หุงข้าว เตรียมน้ำ วางแก้วไว้ตรงที่เดิมเผื่อใครกลับบ้าน แต่ลูกหลานอาจจะกลับมาดึกเกินกว่าจะสังเกต หรือบางวันก็ไม่ได้กลับมาเลย พวกเขาอาจไม่พูดอะไร แค่ยิ้มให้แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรนะ แค่หนูสบายดีแม่ก็ดีใจแล้ว แต่ในใจลึกๆ บางคนอยากพูดว่า แม่เหงานะลูก แม้จะอยู่บ้านเดียวกันก็ตาม เพราะความเหงาไม่ได้แปลว่าขาดคน แต่มันแปลว่าขาดการเชื่อมต่อทางใจ ช่องว่างระหว่างวัยไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ถ้าปล่อยไว้โดยไม่พยายามข้ามไปหา ช่องว่างนั้นจะกลายเป็นกำแพงเงียบๆ ที่ค่อยๆทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเย็นลงโดยไม่รู้ตัว บางครั้ง แค่ลูกหลานเดินเข้ามาหย่อนตัวนั่งข้างๆ วางมือถือลงสักห้านาที หันมาถามด้วยรอยยิ้มว่า วันนี้ยายสบายดีไหม แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ หัวใจที่เคยหดเล็กจากความเงียบ จะค่อยๆพองโตขึ้นมาอีกครั้ง ผู้สูงอายุ อย่ารู้สึกผิดที่คุณต้องการความสนใจหรือความรัก เพราะการต้องการให้มีใครใส่ใจ คือสิ่งธรรมดาและงดงามของมนุษย์ ลูกหลาน ให้ลองหันกลับมาสังเกตบ้าง แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เช่น ยายใส่เสื้อสีอะไรวันนี้ แม่ทานข้าวแล้วหรือยัง เพราะดีเทลเล็กๆ เหล่านี้ คือสิ่งที่ผู้สูงอายุจดจำและอบอุ่นใจได้นานแสนนาน บางที แค่เราหยุดใช้เวลาในโทรศัพท์ แล้วใช้เวลากับคนตรงหน้าให้มากขึ้น เราจะได้เจอบ้านที่ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือความรู้สึกว่า เราเป็นที่รักจริงๆ แค่เดินช้าไม่ได้แปลว่าไร้ค่า คุณเคยไหม เวลาจะเดินข้ามถนนกับพ่อแม่ หรือพายายไปหาหมอ คุณรู้สึกว่า ท่านเดินช้าจัง จนบางครั้งก็เผลอถอนหายใจ หรือลอบชำเลืองนาฬิกาด้วยความเร่งรีบ ในขณะที่คุณกำลังคิดว่าจะไปไหนต่อดี ท่านกำลังพยายามยกขาทีละข้างด้วยความตั้งใจ กล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรงเหมือนเก่า ข้อต่อที่ฝืดขึ้นทุกวันยังคงฝืนเดินไปกับคุณ แม้จะเหนื่อย แม้จะเจ็บ แค่เพื่อไม่ให้คุณต้องหยุดรอ ความช้าของกายไม่ได้แปลว่าหัวใจอ่อนแอ ผู้สูงอายุหลายคนรู้ดีว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม การยืนจากเก้าอี้ต้องใช้มือยันเข่า การจะหยิบของจากพื้นต้องคิดก่อนก้ม เดินตลาด สิบห้า นาทีก็รู้สึกปวดหลังจนต้องพัก แต่คุณรู้ไหมว่า ภายใต้ร่างกายที่ชราภาพนั้น ยังมีหัวใจที่เข้มแข็ง และยังอยากมีส่วนร่วมในชีวิตของลูกหลาน อยากช่วย อยากทำ อยากเป็นประโยชน์ ไม่ใช่เพียงแค่นั่งรอวันเวลา พวกเขาไม่ได้ต้องการให้เราทำแทนทุกอย่าง แต่ต้องการให้เราทำไปด้วยกัน แม้จะช้าหน่อย ก็ขอแค่ไม่ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง ในความช้ามีความอดทน ในความเงียบ มีความพยายามไม่พูดบ่นให้ใครหนักใจ ในทุกย่างก้าวที่ดูเชื่องช้า อาจเต็มไปด้วยความกลัวล้ม ความกังวลว่าจะเป็นภาระ แต่พวกเขายังเดิน เพราะไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลังในชีวิตนี้ และคุณรู้ไหมว่าคำพูดง่ายๆอย่าง ไม่เป็นไรค่ะยาย เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปด้วยกัน แค่คำพูดนี้สามารถเปลี่ยนความรู้สึกอ่อนแอ ให้กลายเป็นมีคุณค่าได้ในทันที ความรู้สึกของผู้สูงอายุที่ไม่เคยพูดออกมา ฉันไม่ได้อยากให้ใครทำแทนทุกอย่างหรอก แต่แค่อยากให้เข้าใจว่า ถึงจะทำได้ช้ากว่า แต่ฉันก็ยังอยากมีบทบาท ยังอยากทำสิ่งเล็กๆด้วยมือของตัวเอง ผู้สูงอายุหลายคนเริ่มลดบทบาทในบ้านไปโดยไม่บอก หยุดทำอาหาร หยุดทำสวน หยุดชวนคุย เพียงเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ทันยุค ไม่ทันจังหวะของบ้านอีกต่อไป แต่ความจริงคือ ถ้าเราให้เวลามากขึ้นอีกนิด ใจเย็นลงอีกหน่อย ก็อาจพบว่า ภายใต้ความช้า มีความรักที่ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว คนที่เดินช้าไม่ได้ต้องการให้เราหงุดหงิด แต่แค่อยากให้เราเดินไปด้วยกันอย่างไม่ทอดทิ้ง จังหวะชีวิตของคนสูงอายุอาจช้าลง แต่คุณค่าของพวกเขาไม่ได้ลดลงเลย ขอเพียงเรามองเห็น รับฟัง และยอมใช้จังหวะของใจ มากกว่าจังหวะของเวลา
คุณเคยรู้สึกไหมว่า แค่ได้ถูกถามสารทุกข์สุขดิบ ก็เหมือนโลกทั้งใบเปล่งแสงขึ้นมา บางครั้งสิ่งที่ผู้สูงวัยต้องการอาจไม่ใช่ของขวัญราคาแพง ไม่ใช่เงินค่าขนม หรือพาไปกินอาหารหรู แต่เป็นแค่คำถามง่ายๆ จากหัวใจที่ห่วงใย เช่นคำว่า ตา เมื่อคืนนี้นอนหลับดีไหม แม่ วันนี้กินอะไรอร่อยบ้างหรือเปล่า หรือแม้แต่คำว่า พ่อ คิดถึงใครอยู่หรอครับ คำถามเหล่านี้ฟังดูธรรมดาเหลือเกิน สำหรับใครบางคน มันเหมือนแสงแดดอ่อนในวันที่ใจหม่น เป็นเสียงเบาๆ ที่ปลุกหัวใจที่เริ่มเงียบให้กลับมาเต้นอีกครั้ง ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ หลายครั้งลูกหลานคิดว่า ยังไงท่านก็สบายดีอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวโทรหาวันหลัง หรือตอนนี้งานยุ่ง ไว้ค่อยไปเยี่ยมทีหลัง แต่ในวันหลังที่ผัดผ่อนนั้น หัวใจดวงหนึ่งอาจกำลังรอ รอเสียงเรียกชื่อจากคนที่รัก รอเพียงสักประโยคที่บอกว่ายังคิดถึงนะ รอเพียงใครสักคนที่มองเห็นว่าท่านยังอยู่ตรงนี้ ยังมีความรู้สึก ยังอยากได้รับการใส่ใจเหมือนเคย ผู้สูงวัยไม่ได้ต้องการให้คุณอยู่ด้วยทั้งวัน แต่แค่เพียงอยู่ด้วยใจ สักไม่กี่นาทีต่อวันก็เพียงพอแล้ว เสียงในใจของผู้สูงวัยที่ไม่กล้าพูดดังๆ แม่ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกลูก แค่ได้ยินเสียงหนูก็หายเหงาแล้ว ตาไม่โกรธหรอกที่ใครไม่โทรมา แต่ถ้ามีใครถามว่า กินข้าวหรือยัง มันชื่นใจมากเลยนะ บางวันเปิดโทรศัพท์ดูไปเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่ได้รอใคร แต่ก็เผื่อจะมีชื่อของลูกโผล่มาสักที ประโยคเหล่านี้อาจไม่เคยถูกพูดตรงๆ เพราะความเกรงใจ เพราะไม่อยากให้ใครลำบากใจ แต่ในใจลึกๆ พวกเขายังคงหวัง ว่าคนในบ้านจะยังเห็นพวกเขา ยังอยากรู้ว่าวันนี้เป็นอย่างไร ยังจำได้ว่า พวกเขาเคยเป็นทั้งคนดูแล และเป็นรากฐานของครอบครัว ลองนึกถึงผู้สูงวัยในบ้านของคุณ แล้วหยิบคำถามเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ แม่คะ วันนี้อากาศเย็น แม่ใส่เสื้ออุ่นๆไหม ยายคะ หนูจำได้ว่า ยายชอบกลิ่นดอกมะลิ วันนี้หนูเอามาให้ ตาคะ มีเรื่องอะไรในอดีตที่ตาเล่าแล้วภูมิใจที่สุดไหม หนูอยากฟัง คุณจะเห็นว่าดวงตาที่เคยเศร้า เริ่มมีประกาย ท่าทางที่เคยช้า เริ่มมีชีวิตชีวา และหัวใจที่เคยเงียบ ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง บางครั้งคำถามธรรมดาก็สามารถปลอบหัวใจที่เงียบเหงาได้ ดีกว่าคำพูดสวยหรู อย่าปล่อยให้ความเงียบเข้ามาแทนที่ความรัก อย่าปล่อยให้ระยะทางทางใจห่างขึ้นทุกวัน เพราะคนที่รักเรามากที่สุด มักไม่พูด แต่รอเราหันไปฟัง ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือ แต่อยู่ที่เสียงในใจที่บอกว่า ฉันไม่เสียใจที่ได้ใช้ชีวิตมาแบบนี้ ในวัยหนุ่มสาว เราใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ พิสูจน์ความสามารถ พิสูจน์คุณค่า พิสูจน์ว่าเราเก่ง พอ และคู่ควร แต่เมื่อชีวิตผ่านพ้นจุดพีคของเสียงปรบมือ ผ่านวัยแห่งการแข่งขัน ผ่านช่วงที่คนแย่งกันฟังความคิดเห็นของเรา สิ่งที่เหลืออยู่ คือความสงบ และคำถามในใจว่า ฉันใช้ชีวิตมาอย่างไร สิ่งที่ฉันเคยทำมีความหมายแค่ไหน ฉันเหลืออะไรไว้ในโลกใบนี้บ้าง ผู้สูงวัยหลายคนกำลังตอบคำถามเหล่านี้อยู่เงียบๆ บางคนนั่งดูอัลบั้มเก่าแล้วอมยิ้มกับภาพครอบครัว บางคนดูรายการข่าวแล้วถอนหายใจว่า เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ บางวันเดินช้าๆรอบบ้านทุกวัน กวาดใบไม้ จัดแจกัน เปลี่ยนผ้าม่านแม้ไม่มีใครชม แม้ไม่มีใครสังเกต แต่เขาก็ยังทำ เพราะสิ่งเหล่านั้นเคยเป็นชีวิตของเขา เขายังอยากรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่า แม้ไม่มีคำปรบมือ แม้ไม่มีโพสต์ในโซเชียล แม้จะไม่มีใครเรียกชื่อเสียงดังในบ้านหลังนี้อีกต่อไป
คุณค่าไม่ได้วัดด้วยเสียงคนอื่น สังคมทุกวันนี้ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ และเสียงจากคนอื่นมากเหลือเกิน แต่คุณค่าในใจของคนคนหนึ่ง วัดได้จากสิ่งที่เขาทำ แม้จะไม่มีใครเห็น สิ่งที่เขายังใส่ใจ แม้จะไม่มีใครให้รางวัล และสิ่งที่เขายังยิ้มให้กับมัน แม้จะไม่มีใครขอบคุณ
ผู้สูงวัยบางคนยังทำอาหารทุกเช้า ทั้งที่ไม่มีใครอยู่บ้าน บางคนยังเดินไปวัด ไปตลาด พูดคุยกับแม่ค้าเดิมๆ ทั้งที่เดินไม่สะดวก บางคนยังขยันซ่อมแซมของในบ้าน ถึงแม้สายตาจะพร่ามัว และมือจะสั่น พวกเขาทำ เพราะใจยังรู้สึกว่า ฉันยังอยู่ ยังมีประโยชน์ ยังมีคุณค่า นี่แหละคือคำตอบที่สง่างามของชีวิต เสียงในใจที่บอกว่า ไม่เสียใจเลย ผู้สูงวัยที่มีความสุข ไม่ใช่เพราะมีลูกหลานร่ำรวย หรือมีเกียรติยศเงินทองมากมาย แต่เป็นเพราะเขาไม่เสียใจกับสิ่งที่ได้ทำมาตลอดชีวิต เขาเลี้ยงลูกอย่างดีที่สุด แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ เขาทำงานอย่างเต็มที่ แม้จะเหนื่อยจนล้มป่วย เขารักคนรักของเขา แม้ในวันที่เขาไม่ได้ถูกรักตอบเสมอไป เพราะในที่สุดแล้ว ชีวิตที่มีคุณค่า ไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์ แต่คือชีวิตที่เราไม่รู้สึกเสียใจ ที่ได้ใช้มันมาแบบนั้น คุณไม่ต้องรอเสียงปรบมือจากใครอีกแล้ว เพียงแค่คุณหายใจด้วยความสงบ ตื่นเช้าด้วยรอยยิ้ม และมองย้อนกลับไปด้วยความอ่อนโยน คุณได้พิสูจน์ตัวเองมาทั้งชีวิตแล้ว พักได้ พอได้ และภูมิใจได้ คุณค่าในชีวิต ไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือของคนอื่น แต่อยู่ที่เสียงในใจของเราเอง ที่บอกว่า ฉันภูมิใจ และไม่เสียใจเลย ที่ได้มีชีวิตแบบนี้ ไม่มีใครแก่เกินไปที่จะมีความสุข ไม่มีชีวิตไหนที่ไร้ความหมาย ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่กับความรักในใจคุณเอง บางคำสารภาพ ไม่ได้อยากให้ใครเข้าใจ แค่อยากให้มีใครได้ฟัง ตลอดเนื้อหาทั้งห้าตอนที่ผ่านมา เราได้ฟังเสียงในใจของผู้สูงวัย เสียงที่ไม่ดังนัก แต่เปี่ยมไปด้วยความจริง ความรู้สึก และความหวัง เสียงเหล่านั้นไม่ใช่เสียงที่เรียกร้องความสงสาร แต่เป็นเสียงที่สะท้อนถึงความปรารถนาเล็กๆว่า ฉันยังอยากมีตัวตนในสายตาใครสักคน ฉันยังอยากเป็นที่ยอมรับ แม้อายุจะมากขึ้น ฉันยังอยากได้รับความรัก แม้จะไม่พูดออกมาตรงๆ ผู้สูงวัยหลายคนไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อน พวกเขาแค่ต้องการใครสักคนมานั่งฟัง ไม่ต้องแก้ปัญหา ไม่ต้องสอน ไม่ต้องสรุป เพียงแค่นิ่ง และฟังอย่างแท้จริง เพราะในทุกคำสารภาพ มีชีวิตทั้งชีวิตซ่อนอยู่ บางคำที่ท่านพูด อาจดูธรรมดา เช่น แม่ไม่รู้จะทำอะไรในแต่ละวันเลย พ่อลืมไปหมดแล้ว ว่าควรจะเริ่มต้นตรงไหน ยายก็แค่พูดไปงั้นแหละ อย่าใส่ใจเลยนะ คำเหล่านี้ฟังดูเบา แต่น้ำหนักของมันอาจเท่ากับ ขอให้ฟังฉันหน่อยได้ไหม เบื้องหลังคำพูดที่ดูเฉยชา มีความรู้สึกซ่อนอยู่เต็มเปี่ยม ความเปลี่ยวเหว ความคิดถึง ความอยากมีความหมาย การเป็นผู้สูงวัยในยุคนี้ บางครั้งก็คล้ายกับการค่อยๆเลือนหายไปจากฉากชีวิตของคนอื่น แต่พวกเขาไม่ได้หายไปจากโลกนี้ พวกเขาแค่เงียบลงเท่านั้นเอง และความเงียบนั้น ไม่ควรถูกทอดทิ้ง ในความเงียบของผู้สูงวัย มีเรื่องราวอันลึกซึ้ง มีประสบการณ์ที่ไม่มีในตำรา มีบทเรียนชีวิตที่ผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาหลายสิบปี และมีรักแท้ที่ไม่ต้องเอ่ยคำว่ารักเลยสักครั้ง เมื่อใดที่เราเปิดใจฟัง เมื่อนั้นเราจะได้ของขวัญล้ำค่าที่เรียกว่า ความเข้าใจ ซึ่งอาจเปลี่ยนมุมมองของเราต่อคนที่เรารัก และแม้แต่ตัวเราเองในอนาคต บางครั้งผู้สูงวัยไม่ต้องการคำแนะนำ แต่ต้องการคำยืนยันว่าการมีอยู่ของเขายังมีคุณค่า ว่าความเงียบของเขายังมีคนรับฟัง และว่าทุกช่วงเวลาที่เขาใช้ชีวิตมา ไม่ได้สูญเปล่า วันนี้คุณได้ฟังใครบางคนจริงๆแล้วหรือยัง ไม่จำเป็นต้องเป็นการฟังที่ใช้หู อาจเป็นการนั่งข้างๆโดยไม่พูดอะไร อาจเป็นการมองตาและพยักหน้ารับฟังอย่างเข้าใจ หรืออาจเป็นการบีบมือนิ่มๆของใครบางคน แล้วกระซิบว่า หนูยังอยู่ตรงนี้นะคะ เพียงเท่านี้ คือคำตอบที่ดีที่สุดให้กับคำสารภาพของผู้สูงวัย ที่ไม่มีใครฟัง ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยพิมพ์เลขหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ